ดำร้องเสียงน่ากลัวมากเลย ตอนแล้ว ดำ โอ้หนูพันเหรอลูก หายหน้ากันไปนานค่ะคิดถึง อยากลงคลิปให้ดูทุกวันค่ะแต่ว่าไม่มีเวลาค่ะพ่อบ้านกลับมาอยู่บ้านแล้วช่วงที่ลงคลิปน่ะ คือ เขาอยู่โรงพยาบาลนะคะก็ไปนู่นนั่นนี่กับหลานแล้วก็ได้ทำคลิปกินลงให้ดูค่ะ ตอนนี้ก็ พ่อบ้านอาการดีวันนี้ก็ มาทำคลิป ให้ดูกัน อาหารมื้อเช้าค่ะ ทิ้งบ้านไว้นานตั้งแต่พ่อบ้านป่วย เดี๋ยวมุดก่อนนะคะมุดที่เดิม นี่ค่ะ ต้นไม้ตายหมด ต้นกระเจี๊ยบตายหมดเลยค่ะทั้งกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดง ต้นกล้วยนี่ก็ ตายพรายค่ะอันนี้เมื่อวานมีเวลาก็มา หักต้น มารุมออกค่ะเดี๋ยวจะสูงเกินไป นี่อ้อยโตแล้ว มุดไปดูค่ะตอนนี้แมว ไม้ม้วนหลุดออกจากบ้าน และนี่จะให้ดูอะไรค่ะ เห็นไหม กล้วยที่ปลูกเอาไว้ ไม่ได้ออกมา2 เดือน ออกลูกแล้ว เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่เลย เครือใหญ่ ย้อนแสง พ่อบ้านกินอาหารเหลวพอดีค่ะ เราก็ได้อันเนี้ย ไว้ ทำอาหารเหลวแล้วนี่ต้น มะเขือพวงนะคะเนี่ยปลูกเอาไว้เอาเมล็ดมาหยอดไว้ ก็ข้างล่างนั่นก็เป็นต้นยอค่ะ น้อยหน่า กระเจี๊ยบแดง ต้นนี้ ยังรอดชีวิตอยู่ พาไปดูหลังบ้านค่ะ แมวหลุดไป1 ตัวค่ะไม้ม้วน ต้นขา จะพามาดูดอกชมพู่ค่ะ นี่ดอกชมพู่ เดี๋ยว เราไป ข้างหน้ากันค่ะตอนนี้เปิดน้ำรดต้นไม้อยู่ค่ะ มุดมาวันนี้พ่อบ้านอาการดีอะค่ะ เขานอนนิ่งๆน่ะ มุดกลับเข้าไป ปึ๊บ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ดูสิคะต้นมะอึก ออกดอกแล้ว ต้นไม้ตายหมดแล้วค่ะ ผักชี ใบเลื่อยก็ตาย ต้นไม้ตายหมดแล้วค่ะ กลับมา นี่มะระขี้นกนะคะกำลังเลื้อยขึ้นกรงแมว แม้กระทั่ง ใบบัวบกหรือผักแว่นแก้วอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ ตายแล้วพอเรารดน้ำ 2-3 วันก็ขึ้นมาใหม่ ยัง แมวก็ซึมเศร้าค่ะ พริกไทยก็ เกือบตายเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ต้นมะรุมตัดเมื่อวาน คือแห้งแล้งค่ะ ต้นนี้เขาทนนะคะเนี่ย ปกติจะตายง่ายนะ ใบแมงลัก ขมิ้นขุดไปแล้ว ตะไคร้ก็จะตายค่ะ สรุปไม่ได้ปลูกนะคะ ปีนี้ และนี่ ตอแหล นอนอาบแดด ดาม วาย ร้องทำไมลูก มะเขือพวงนี่ก็ เก็บไปหลายครั้งแล้วนะคะ วันนั้นเก็บไปฝาก เขาก็เกือบตายค่ะเนี่ยเขาเป็นเพลี้ย มีลูกอยู่นะ เก็บไปตำน้ำพริกกะปิ นี่ค่ะมะเขือพวง อันนี้เป็น ใบกระเพราบ้านนะคะ โบราณอะ หอมแต่ใบเล็ก แล้วก็ทนทานต่อโรคค่ะ ไม่มีหนอน ต้นกุ้ยช่ายเรา <laughs> เละหมดเลย ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน พริก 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 พริกสองต้น ต้นเทียนก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ ใบยี่หร่าก็กำลังออก เมล็ด เดี๋ยวแหวกดู นี่ ต้นผักแพรวหรือที่จันทบุรีเรียกกระสังซุมหุมค่ะ ต้นมะกรูดก็ไม่โตค่ะ โดนใบยี่หร่า ตอนนี้แมวหลุดไปหนึ่งตัวค่ะ เหลือแต่ปลอกคอ ไม้ม้วนหลุดไป เปิดน้ำไว้ค่ะ ให้ดินชุ่มๆ รดน้ำต้นไม้ <laughs> เอาทางนี้มั่ง ฮึบ ไม่มีเวลามายืนรดไงคะ นี่มะละกอเรา ออกลูก วันนั้นป้ามาเยี่ยมเพื่อนบ้านเก็บไปแล้วทีนึง ชะอมนี่ก็ไม่ได้ตัดนะคะ สูงเลย ดอกแคก็ ออกดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาออกดอกเสร็จแล้วเขาก็จะออกฝัก เดี๋ยวต้นไหนนะ โอ้ฝัก เมื่อวานเห็นฝักแต่ว่าเด็ดทิ้งไปแล้วค่ะ ขนาดต้นนี้ยังตาย ต้นเทียน ดูสภาพ เดี๋ยวไปแอบดูพ่อบ้านหน่อย หลับ อ้าวไม่ได้หลับ <laughs> สีดำ ยัง ดำร้องเสียงน่ากลัวมากเลย เอาละ ดำ โอ้หนูพันเหรอลูก พันต้นมะเขือเนี่ยเหรอ เดี๋ยวแม่ไปดูไม้ม้วนก่อน เสียงไม้ม้วนร้องอยู่หลังบ้าน เอาปิดกล้องก่อน คือกลับมาแล้วค่ะ ดูนะว่าทำอะไร นี่ค่ะ ได้อะไรมา ได้อะไรมา นี่ เดี๋ยวขอดูหน่อย อะไร โอ้ยม้วน เดี๋ยวเขามาจับแม่เข้าคุก ตายแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ